กระผมสุทินคลังแสง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดมหาสารคามจากพรรคเพื่อไทยครับ ก็จะขอทำหน้าที่เป็นผู้สรุป ส่วนเวลานั้นก็ ก็จะใช้เวลาให้น้อยที่สุด นะได้ความแล้วจบครบถ้วนกระบวนความก็จะจบ แต่ก่อนจะอภิปรายสรุปก่อนจะพูดต่อไปนั้นผมแต่จะต้องขออนุญาตท่านประธาน ขออนุญาตตั้งหลักทบทวนตัวเองนิดหนึ่งฮะ สับสนว่าผมอยู่คนละประเทศกับท่านจุรินทร์หรือเปล่า พอฟังตัวเลขที่ท่านพูดสถานการณ์ที่ท่านบอกเนี่ย จริงๆนะไม่ได้เหน็บแนมนะ ผมคิดว่ามัน มันคนละเรื่องจริงๆกับที่เราสัมผัสเราพบ แต่แน่นอนที่สุดครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้คิดว่าจะพูดในตอนกลางๆของการสรุป แต่ว่าเพื่อให้มันต่อเนื่องจากท่านที่ผู้ชมได้รับทราบรับฟังอยู่เนี่ย เรียนท่านนิดหนึ่งเป็นบางตัว นะครับ เรื่องราคาสินค้าที่ท่านบอกว่าถูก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 ลงเยอะๆนี่ ชาวบ้านโทรเข้ามา บอกว่ารัฐมนตรีได้ดูไหมว่าที่ถูกๆเนี่ย ขนาดและจำนวนมันลดลงมากอะ ขายถูกจริงแต่ว่าปริมาณลดลง อันนี้ก็ชั้นเชิงหนึ่งนะท่านท่านไปดู แล้วตัวเลขหนึ่งที่ตารางหนึ่งที่ท่านขึ้นเนี่ย ตารางที่บอกว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ความเชื่อมั่น ท่านอาจจะมีลูกน้องเอาให้แล้วท่านไม่ได้ดูในรายละเอียด ท่านเอามาดูอีกทีหนึ่งในตัวเลขนั้นมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด ถ้าต่ำกว่าห้าสิบมันแปลว่าไม่เชื่อมั่นในการบริโภคนะ ต้องดูอีกนิดหนึ่งฮะ เรื่อง เอฟ ที เอ ที่ท่านบอกว่าจะไปทำกับเวียดนามเนี่ย อาจจะเป็นมินิ เอฟ ที เอ ก็ตามเนี่ย แต่วันนี้ข้อเท็จจริงของคือเราต่ำกว่า เอฟ ที ของเวียดนามอยู่สองเท่า ต่อให้เราไปทำ เอฟ ที เอ หรือมินิ เอฟ ที เอ เนี่ย เราก็ยังน้อยอยู่แต่ก็ให้กำลังใจนะครับไปทำเถอะ แล้วมันช้าแล้วด้วยที่จริงน่าจะทำคือมาแล้วแปดปีนี่นายกไม่ทำเนี่ย จะมาทำตอนนี้มันก็ดีกว่าไม่ทำอาจลองทำ หลายอย่าง ตัวเลขเงินเฟ้อนี่ บอกว่าเราเฟ้อน้อย ก็หลายประเทศในโลก ที่จริงเราไม่ดูดูตัวเลขเศรษฐกิจมันดูดูเปรียบเทียบกันหลายตัวอย่างเช่นเราบอกว่าตัวเลข น้ำมันแพงทั่วโลก สินค้าแพงทั่วโลก อันนี้ถูก แพงทั่วโลก แต่ คนในโลกคนในประเทศอื่น รายได้เขาไม่ตกต่ำลงเหมือนคนในไทย หลายประเทศฟื้นตัวปั๊บ รายได้ชาวบ้านเขาก็เพิ่มขึ้น รายได้เพิ่มขึ้น ของแพงขึ้น ก็ไม่มีปัญหา แต่ประเทศไทยของเรา มันยังไม่ฟื้น เขาลุกวิ่งแล้วเรากำลังงวงเงียงงหัวขึ้น พอเขาเฟ้อ ก็เฟ้อกับเขาเขาแพงก็แพงกับเขาแต่รายได้คนบ้านเรามันตกลง มันยังฟุบอยู่มันไม่ได้ขึ้นเหมือนต่างชาติอันนี้ท่านต้องดูดีๆนะ นะแล้วต้นทุนทุกอย่างที่จริงแล้วเอาฟังต่อไปเดี๋ยวผมจะพูดพูดในรายละเอียดแต่ถ้าเพียงอย่างท่านจุรินทร์พูดเนี่ย ผมว่าหนี้ครัวเรือนมันไม่สูงขนาดนี้หรอก ทำไมหนี้ครัวเรือนมันพุ่งพุ่งขึ้นทุกวัน แล้วถ้าเป็นอย่างท่านพูดเนี่ย ประชาชนคงพึงพอใจนะไม่ได้มาบ่น แต่วันนี้ท่านไปดูที่ม็อบที่กระทรวงเกษตรปักหลักอยู่นั่น เมื่อเช้าโทรมาบ่นกับผมว่าเข้า คุยกับใครก็ไม่ได้รัฐมนตรีก็ไม่เข้ากระทรวงท่านเช็คดูสิผมทักงงเอาทำไมรัฐมนตรีไม่เข้ากระทรวง เขาบอกมีปัญหากันเองในพรรคอ่ะ ไปดูสิ กระทบกับเกษตรกรเลยนี่อยู่กระทรวงเกษตรเพื่อนผมทั้งนั้นนะอยู่นั่นนะ แล้วล่าสุดครับ ถ้ามันดีอย่างนั้นนี่ความพึงพอใจมันต้องมา นี่ล่าสุดสดต้นร้อนนี่ก่อนจะพูดผมแจ้งข่าวด่วนเลย ผลโพลของพี่น้องประชาชนซึ่งทำควบคู่ไปกับเราณวันนี้นะ ซึ่งออกมาแล้วแจ้งมาล่าสุด ยี่สิบสองกรกฎาคมเวลา สิบแปดนาฬิกา ผลโหวตมติไม่ไว้วางใจ จากเครือข่ายภาคประชาชน ผ่านทีวีเอาอันนี้ผ่านทีวีก่อนนะกลุ่มราษฎรเขายังนับไม่จบเนี่ยอยู่แถวเนี้ยอยู่หน้า สภานี่ทีวีสี่ช่องครับ ช่องยี่สิบสองเนชั่นช่องยี่สิบสามเวิร์กพอยต์ช่องสามสิบสองไทยรัฐทีวี ช่องสามสิบหก พี พี ที วี ผลโหวตเป็นดังนี้ ไม่ไว้วางใจ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไว้วางใจ สิบเอ็ด นี่ยังไม่นับรวมโพลที่ไปทำว่าอยากได้ใครเป็นนายกนะ ถ้าไปดูโพลตรงนั้นนี่มัน มันสวนกับทางความเป็นจริงผมว่าท่านจุรินทร์น่าจะขึ้นอยู่แถวหนึ่งแถวสอง คือถ้าทำได้ดีขนาดนี้จริงๆมันต้อง ต้องชื่นชมกันนะหรือว่า คนไทยไม่ให้ความเป็นธรรมกับท่านเอาละครับอันนี้ก็ถ้าพูดไปมันก็จะเหมือนกับ เหน็บแนมกันแต่ว่าความจริงมันเป็นอย่างนี้จริงๆแต่ว่า เรื่องรายละเอียดเรื่องเศรษฐกิจตัวเลขพวกนี้เนี่ยผมตั้งใจไว้จะพูดในอีกช่วงหนึ่ง วันนี้ก็เอาซะตอนนี้แหละพี่น้องเขากำลังชมและฝาก ฝากตอนนี้ทีมงานท่านรัฐมนตรี ลองไปเช็คคอมเมนต์ ในโซเชียลตอนนี้สิ มีคนโทรมาบอกผมไลน์มาบอกผมว่า โซเชียลตอนนี้นี่คนด่า สวนทางกับที่ที่ที่พูดอยู่นี่มันไม่ใช่อ่ะ เนี่ย ถ้าผมไม่ได้สร้างเรื่องนะลองเข้าไปดูหน่อย คนฟังทางบ้านบอก ที่ท่านพูดอยู่นี่มัน มันตรงกันข้าม เอานะก็โอเคครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การสรุปคืออะไร สรุปวันนี้ก็ เราพูดคุยกันมา มากมายหลายท่านสี่สิบ สี่สิบชั่วโมงแล้ว มันก็มากมายหลายสาระ แต่ว่าเราจะลงมติกันในวันพรุ่งนี้เนี่ย ตามข้อบังคับหรือตามรัฐธรรมนูญก็ให้ สรุปซะ การสรุปก็จะเกิดประโยชน์ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ฟัง หรือฟังแล้วอาจจะ ยังยังสับสนอยู่ฟังผมพูดสรุปแล้วก็อาจจะได้ชัดเจนในการลงมติ แล้วเที่ยวนี้พิเศษครับท่านประธานที่เคารพครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ในขณะที่เรากำลังอภิปรายอยู่ในสภาแล้วกำลังจะโหวตพรุ่งนี้เนี่ย ภาคประชาชนเขาก็อภิปรายเขาก็เฝ้ารอฟังเรา แล้วเขาก็จะโหวตพร้อมเราเนี่ย นี่อย่างทีวีตะกี้นี่ก็โหวตไปแล้วสิบแปดนาฬิกาโหวตแล้ว แล้วคณะราษฎรคือพรรคประชาชนวันนี้เขาก็ตั้งหีบบัตรฟังว่าเขาจะสรุปกันประมาณสองทุ่ม หรือทางบ้านเองหลายที่เขาก็กำลังจะสรุปกันตัดสินใจกัน เพราะฉะนั้นนี่การพูดของผมสรุปของผมวันนี้เนี่ยนอกจากมุ่งให้เกิดประโยชน์กับเพื่อนสมาชิก ของพวกเราแล้วนี่แน่นอนครับ ระบบของเราระบบสภาของเรานี่เราเปิดกว้าง ไม่เหมือนตอนสมัยรัฐบาลเผด็จการที่ผิดหูผิดตาชาวบ้าน เราก็ปล่อยให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม วันนี้เขาก็ฟัง ฟังแล้วเขาก็อยากโหวตอยากแสดงออก เพราะฉะนั้นสรุปวันนี้จึง อยากจะให้พี่น้องได้เกิดประโยชน์กับพี่น้องทางบ้านด้วย ท่านประธานที่เคารพครับ ไหนๆก็ได้ทำความเข้าใจเป็นพื้นซะก่อน ก่อนที่จะต้องอธิบายขยายความต่อไป การพูดคุยกันระหว่างเราในสภาเนี่ย เราเป็นฝ่ายค้านซึ่งกล่าวหา รัฐมนตรีซึ่งตอบ ชาวบ้านบอกว่าเก่งทุกคน ฟังยากจริงๆฟังฝ่ายค้านพูดขึ้นก็แต่ละคนก็ ข้อมูลดีมาก ฟังรัฐมนตรีพูดก็เขาก็เก่งอ่ะ ชาวบ้านก็ถามว่าเอายังไงสุทิน ท่านประธานที่เคารพครับต้องกราบเรียนท่านประธานฝันไปยังพี่น้องประชาชนว่าการที่จะต้องตัดสินกันในวันพรุ่งนี้นี่ มันไม่ใช่ระบบศาลสถิตยุติธรรม ซึ่งว่ากันด้วย พยานหลักฐานทั้งวัตถุทั้งพยานบุคคล ชั่งกันน้ำหนักกันเอาไอ้ตรงนั้นเอาพยานเอาหลักฐานเป็นสำคัญนะ แต่นี่ศาลประชาชน นี่คือศาลประชาชน <coughs> ซึ่ง เรากำลังทำหน้าที่ตัดสิน ศาลประชาชนอาจจะไม่มีความจำเป็นต้องเรียกหาพยานหลักฐานซึ่งมันชัดเจนชัดเจนแจ่มแจ้ง แต่ดูอะไรครับแน่นอนแหละไอ้การเสนอข้อมูลกันอภิปรายกันนี่ก็เป็นหลัก พวกผมว่าไปท่านตอบมานี่ก็เป็นหลัก แต่เท่านี้ยังไม่พอหรอกครับ ฝากพี่น้องประชาชนว่าด้วยความเจนจัด ของพวกเราซึ่งชำนาญพอสมควรในเรื่องของการดีเบต โดยเฉพาะรัฐมนตรีหลายท่านนี่เรียกว่า ชั้นบรมครูเนี่ย จะฟังท่านจนมุมคงยาก แต่มันมีสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะแนะนำให้ดูประกอบกันไปก็คือ ดูภาษากาย ดูอากัปกิริยา ดูพยานแวดล้อม ดูที่มาที่ไปดูประวัติ ความเป็นมาก็จะชี้ได้ว่าคนนั้นน่าจะ ไว้วางใจได้หรือไม่ไว้วางใจได้ ในครั้งนี้อยากจะชี้ให้เห็นลองจับตาสังเกตดูว่า กลุ่มพฤติกรรมของรัฐมนตรีที่ชวนจะเอาภาษากายมาประกอบกับภาษา ข้อมูลเนี่ย บางครั้ง ก็เป็นคนชำนาญมากนะ แต่ว่ามันพอสังเกตเห็นได้ว่า แทนที่จะตอบเสียวันนั้น เขาถามปั๊บมีเวลาเยอะให้โอกาสตอบเนี่ย บางกลุ่มก็หนีเอาซะต่อหน้าเลย ไปตั้งหลักวันใหม่ถึงกลับมาตอบ นี่มันบอกแล้วนะ ถ้าเป็นศาลสถิตยุติธรรมซักโจทก์ซักพยานปั๊บไอ้คนหนึ่งมีท่าทีลุกลี้ลุกลนเนี่ยศาลค่อนข้างจะเชื่อว่าไอ้นี่ผิด ก็จะมีให้เห็นแล้ววันนี้กลุ่มหนึ่ง ที่วิ่งไปตั้งหลักก่อน ถ้าภาษาชาวบ้านพูดกันตลกตลกก็คือหอบหัววิ่งก่อน เราค่อยมาใหม่ไอ้อย่างนี้ก็เป็นเหตุเหตุหนึ่งนะอันนี้เพื่อประชาชนจะได้ดูอีกเหตุผลหนึ่งก็อีกกลุ่มหนึ่งก็ มักจะใช้ตัวช่วย ตัวช่วยก็คือ พอจะจนมุมก็เอาเรื่องอื่นขึ้นมากลบ ปิดปาก พวกฝ่ายค้านให้ฝ่ายค้านพูดต่อไม่ได้ ไอ้ เคสที่ชอบขึ้นเอามากลบ แล้วเขาดูมันจะได้ผลนี่สำหรับคนจนมุมก็คือจำนำข้าว แต่ไปไม่รอดก็งัดจำนำข้าวขึ้นมาฝ่ายค้านก็หยุด อันนี้สังเกตดูดีๆใครที่มักจะมีมุกแบบนี้เนี่ยสังเกตไว้เลยว่านั่นแหละครับ คือการเริ่มจะจนมุมหาตัวช่วย แล้วก็อีกหลายๆอย่างเอาละประธานโทษครับท่านประธานที่เคารพครับผมก็จะว่าไปเอาละครับทีนี้ก็จะมาขออนุญาตทำความเข้าใจ ว่า วิธีการสรุปของผมเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นการอภิปรายรายบุคคล สิบบวกหนึ่ง รัฐมนตรีสิบนายกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด เพื่อให้ความเป็นธรรมแล้วก็เพื่อให้ความแจ่มแจ้งนี่ผมก็จะเรียงเป็นลำดับทีละคนทีละคนทีละคนไปซึ่งตรงนี้ไงมันถึงใช้เวลานาน แต่ก็จะพยายามกระชับที่สุด นะครับก็จะว่ากันอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไป ทีนี้ไอการที่จะหยิบยกสรุป กรณีรัฐมนตรีแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนไปเนี่ย ผมก็คงนำมาพูดไม่ได้ทั้งหมดหรอก บางรัฐมนตรีบางท่านถูกอภิปรายหกคน หกคน ข้อกล่าวหาเยอะ ว่ากันเป็นสองชั่วโมงสามชั่วโมง แต่นี่ทั้งหมดผมจะสรุปลงไปประมาณสองชั่วโมงนะ ผมต้องตัดต้องทอนออกเยอะ บางคนโดนสามข้อหา ผมอาจจะพูดถึงเพียงหนึ่งข้อหาที่มันชัดเจน แต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้สองข้อหานั้นพวกผม เชื่อใจคุณ พวกผมไม่ติดใจคุณ พวกผมยก ประโยชน์ให้จำเลยไม่ใช่ เพราะฉะนั้นพี่น้องทางบ้านที่ฟังแล้วนี่สุทินทำไมได้พูดไม่ได้พูดถึงข้อกล่าวหานั้นสำหรับคนนั้นคนนี้แสดงว่าเขาตอบดีเขาชัดเจนอย่างนั้นหรือเปล่าไม่นะ เดี๋ยวดูรายละเอียดอีกครั้งแต่มันมีความจำเป็นจะต้องหยิบยกเอาเฉพาะ กรณีที่มันชัดๆสมควรแก่เวลาเหมาะสมแก่การรับฟังของท่านผู้ชมก็เอาซะตามนั้นนั่นนี่คือข้อจำกัดเอาละครับตอนนี้ก็จะเข้าเรื่อง รัฐมนตรีท่านแรก ก็ลำดับอภิปรายวันนั้นก็คือท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ควบรองนายก ท่านอนุทินชาญวีรกุล แล้ววันนั้นก็ควบนายกรัฐมนตรีด้วยสำหรับคิวแรก เรากล่าวหาท่านรัฐมนตรี สาธารณสุขว่า ท่านกับนายกรัฐมนตรีนี่ไปผลิตนโยบายกัญชาเสรี ซึ่งเป็นปฐมเหตุ ของการผิดพลาดซึ่งเป็นกระดุมเม็ดแรกที่กลัดผิด เมื่อท่านได้ไปสัญญาประชาคมวันนั้นไว้ทั้งหมด ในการมีคลิปแถลงข่าว เป็นการสัญญาประชาคมไว้เยอะ จะให้ผลิตครอบครัวละหกต้นจะให้ขายอย่างเสรีจะให้พีสูบได้ ก็นำมาซึ่งท่านมีความจำเป็นต้องไปละเมิดอะไรเยอะเลยวันนั้นตามข้อกล่าวหาอันดับที่หนึ่งก็คือไปละเมิดสนธิอนุสัญญาของ ยู เอ็น เขาเรียกว่าอนุสัญญาเดี่ยวยาเสพติดให้โทษปีหนึ่งเก้าหกหนึ่ง วันนั้นก็ผมก็พูดไปหมดแล้ว ซึ่ง จับใจความได้ง่ายๆก็คืออนุสัญญานี้ก็คือทั่วโลกเขาลงกันเราก็ไปลงกับเขาเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วเขายังคงกัญชาไว้ เป็นยาเสพติด ร้ายแรง แต่อนุโลมให้ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์แต่ต้องใช้ตามข้อบังคับที่เขาควบคุมในมาตราต่างๆต่างๆชัดเจน เพราะนั้น ไอการที่เรามาปลดกัญชาออกจากล็อกวันนี้นี่ชัดเลยผมก็บอกตั้งข้อกล่าวหานี่ท่านละเมิด ยู เอ็น ละเมิดอนุสัญญา ไปลงกับเขาแล้วมาละเมิดเขา ผิด นี่ข้อที่หนึ่ง ข้อนี้รู้สึกว่ารัฐมนตรีท่านก็ตอบอ้อมๆแอมๆตอบก็คือรับสารภาพนะ ท่านบอกว่ามีความจำเป็นอะไรเราต้องไปทำเหมือนประเทศอื่น เฮ้ยพูดอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ คุณอยู่กับโลกเขาคุณพูดแบบนี้ไม่ได้ นี่ก็แสดงว่ายอมรับว่าละเมิดกติกา แต่พูดไปพูดมาก็บอกไม่ละเมิด เราทำตาม ยู เอ็น ทุกอย่าง มันก็เลยนำมาสู่ประเด็นที่สองที่เรา ติดใจแล้วก็ยังเชื่อว่า ท่านจะดึงดันต่อไปว่า เราก็บอกว่าถ้าเราจะทำจริงๆนี่กัญชานี่ไม่มีใครขัดข้อง เพื่อไทยไม่ขัดข้องพวกเราก็ไม่ขัดข้อง ทำให้เป็นเป็นกัญชาทางการแพทย์ และวิจัย ท่านก็มาตอบอีกแบบ แบบปฏิเสธดื้อๆอะ แบบโกหกดื้อๆนี่แหละอ้าว จริงๆสื่อก็ไปลงว่าดื้อตาใสจริงๆผมก็ไม่ได้พูดขนาดนั้นหรอกแต่มันก็ใช่อ่ะ คือยังไงครับ ท่านก็บอกว่านี่ที่ทำอยู่วันนี้คือกัญชาทางการแพทย์ นี่คือกัญชาทางการแพทย์นี่ท่านก็ยังดึงดันแบบโกหกชัดๆมันคล้ายๆกับว่า โลกเขาจะ เขาจะเอายังไงกับเราถ้าขนาดนี้ยังบอกว่าเป็นกัญชาทางการแพทย์